วันนี้ไปเที่ยววัดกัน วันนี้วันหยุดไปเที่ยววัดหน่อย ไปโลด ใครไปด้วยกันก็มา ไปเที่ยววัดวันนี้ จะไปถึงวัดแล้วครับ ไปทำบุญด้วยกันครับผม นู่นครับวัด ไปเลยครับผม ไปครับ ถึงวัดแล้วก็ ต้องเดินเข้าครับ ไปชมกันวัด เนี่ยเจริญแค่ไหนครับผม เนี่ยครับ เนี่ยครับทางเข้าครับผมทางเข้าวัด ครับ
ขอเชิญลูกสาวลูกก่อนกลับแวะมาฝากทรัพย์ไว้ในพระศาสนา
ผม
มาร่วมทำบุญนะเสร็จแล้วเอาแวะมาซื้อที่ดินนะลูกมาเขียนชื่อเขียนนามสกุลไว้ลูก วันนี้ก็เป็นวันดีเห็นไหม เราเสริมบุญเสริมบารมี
เดี๋ยวเราต้องเคนเชื่อด้วยครับ
ใครรู้จักคนนี้ก็ว่าแก่ท้าวเวสสุวรรณ นี่ก็เป็นหลวงปู่ทวดมอบให้สำหรับญาติโยมที่ทำบุญที่ดินถวายวัดจำนวน100
เนี่ยครับ วัด เดี๋ยว
บาท
ลองหยอด
เป็นบารมีท้าวเวสสุวรรณกองการคุณไสย
ลอง โยนเหรียญหน่อยดิ
นี่ พ่อขุมทรัพย์เรียกทรัพย์เรียกโชคเรียกลาภต่อยอดต่อได้ก็ได้ลูกตามกำลังศรัทธา
แม่นป่ะน่ะ เนี่ยแฟนผม
อธิษฐานดีๆนะวันนี้เป็นวันดีเป็นวันที่เราทำบุญในวันตักบาตรเสร็จแล้วเรามาซื้อที่ดินซื้อที่ดินถวายวัดเหมือนเราได้มาทอดกฐินในปีนี้
หน้าตาดีสวยที่สุดในโลก เดี๋ยวแล้วนะครับ
มาทุกบาททุกสตางค์
โอ้โหไม่เข้า
จะได้ไปรวบรวมในวันกฐินเดือนหน้านะวันที่14 พฤศจิกา
ข้าว นู่นข้างในนู่น
ขอเชิญ
โอ้ไม่เข้า
ร่วมกันลูกหลานทำบุญต่อยอดซื้อที่ดินถวายวัด
เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งดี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 
มาเขียนเล่มนี้ก็ได้โยม
แน่เข้า
เล่มนี้ก็เขียนได้
เดี๋ยวข้างในสุด
หนูมาแลกนี่ก็ได้
โอ้โหไม่เข้า
ใครก็แลกมา
ไม่เข้า มันเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วครับผมเดี๋ยวไปทำบุญต่อไปครับ ครับผม
ขออนุโมทนาสาธุ ญาติพี่น้องที่มาถวายพระทานพระทานเสร็จแล้วก่อนกลับแวะมาฝากทรัพย์ไว้ในพระศาสนาร่วมกันร่วมทำบุญต่อยอดมาร่วมซื้อที่ดินถวายวัด
เนี่ยครับวัด ครับผม ครับเนี่ยครับมาแทนน้ำมันครับผม
วันนี้เป็นวันฤกษ์งามยามดีที่เราได้เข้าองค์เฝ้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าตลอด
น เราจะได้
ในพรรษานี้นะ
เนี่ยครับไปทำบุญ
ท่านก็ได้เสด็จไปปฏิบัติธรรม
ใส่น้ำมันครับผม
เสร็จแล้วเมื่อจำพรรษาก็ออกมามหามุนีการตักบาตรเทโวโรหณะ
ชีวิตของเราจะได้สว่าง นะ
เสร็จแล้วก็ขอ
ให้แฟนผมก่อนนะ
พี่น้องที่จะถวายพระทานสังฆทานก่อนก็แวะมาร่วมทำบุญต่อยอดแวะมาซื้อที่ดินถวายวัดร่วมกัน
ให้แฟนผมเทก่อนเดี๋ยวผมค่อยเท
ทำคนละเล็กละน้อยเราผ่านท่านลุงก็แบงค์มาเทโยมจ๋าลูก นะเพราะว่าเราวันอาทิตย์สีแดง วันนี้ท่านแจกของดีนะมอบให้เพิ่มไปเป็น ของ ท้าวเวสสุวรรณมอบให้สำหรับญาติโยมทำบุญ100 บาทหรือจะเป็นหลวงปู่ทวดเทพเจ้าแห่งน้ำทะเลหรือให้เลือกเอาแม่ก่อนนี้ลูกจ๋า ไปอธิษฐานให้ดีวันนี้ท่านใจดีก็มาต่อยอดทำบุญอีก100 บาทเอาขออนุโมทนาสาธุจากโยมพี่บุญ ไทย อุทาโย
วางวางวาง
ครอบครัว ได้ร่วมทำบุญอีก100ขอทั้งของวันนี้ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 6 ล้าน 12 ล้านร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีในภายภาคหน้านะแก่หลวงปู่ทวดนะหรือจะเอาจากนี้ก็ได้นะเป็นท้าวเวสสุวรรณให้เราเลือกเอาโมทนาสาธุ
กดไม่ได้กดเลย ไปเดี๋ยวค่อยตัดเอา เนี่ยครับเจริญครับผม ครับผม
จะแวะมาลูกจ๋าลูกเราจะทำบุญที่ดินถวายวัดโยม
งามครับ
เดี๋ยววันนี้ไปทำบุญ100 บาทแก่ท้าวเวสสุวรรณนะวันนี้ท้าวเวสสุวรรณเจ้ายักษ์เขตเจ้าภาพคุณไสยสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายว่าคุณพระ
ไป เดี๋ยว ไหว้พระก่อนครับ
เรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองเราจะได้ไหลมามีโชคมีลาภสมบุญบารมีโยมจ๋าเข้ามาแล้วแวะมาซื้อที่ดินถวายวัดร่วมกันจ้ะ แวะมาต่อยอดต่อเงินต่อทองต่อคนละ10 บาท 20 บาทตามกำลังศรัทธา ต้องอนุโมทนาและทุกท่านทุกคนที่มีจิตใจศรัทธา ที่จะเสริมบุญกุศลบารมี ก็แวะมาทำบุญทางวัดเท่าไหร่ก็ได้โยม10 บาท 20 บาท เราก็ไม่ได้พระศาสนาโยมร่วมกันคนละเล็กละน้อย ก็ขออนุโมทนาสาธุทุกท่านที่แวะมาเก็บจตุปัจจัยไปต่อยอดเอา แทนแท็กซี่ลูกสาวลูกทำบุญที่ดินถวายวัดที่ดินเขาเรียกบุญใหญ่ เราจะได้มีที่ดินที่กินที่อาศัย ก็ขออนุโมทนาสาธุให้เฮงๆรวยๆร่ำรวยเอาแวะมาโยมฝากก่อนแวะซื้อที่ดินถวายวัดร่วมกัน เรามาฝากพระไว้ทำให้ได้20 บาท20 บาทไปต่อยอด100 บาทวันนี้แจกของดีแจกหลวงปู่ทวดเทพเจ้าแห่งน้ำทะเลจืดหรือจะเป็นยักษ์ท้าวเวสสุวรรณวันนี้ใครต้องการท้าวเวสสุวรรณไปเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทอง ร่วมซื้อที่ถวายวัดทำบุญไปต่อที่ฐานอธิษฐานเอาสิ่งชั่วจะนำจะสวยไปไหนจะได้มีส่วนร่วมอธิษฐานให้ดี วันนี้เป็นวันออกพรรษาเป็นวันที่เราตักบาตรเทโวกรวดน้ำตอนเช้าจะเสร็จแล้วเราก็หาพระไว้เราซื้อที่นอนไว้คงจะได้อนุทำทั้งหมดได้อานิสงส์ผลบุญ ร่วมซื้อที่ถวายวัดขอให้มีเงินมีทองเงินทองไหลมาเทมาซื้อหวยถูกหวยลอตเตอรี่ขอให้ถูกรางวัลที่1 6 ล้าน 12 ล้านได้เพลง
นี่ครับถวายสังฆทานครับผม
ร่วมกัน
เดี๋ยวเราจะไปโสดข้างในนู่นครับ เอานี่ไปก่อนครับ
สุขภาพแข็งแรง
ชาติหน้าจะได้ มีของใช้ไม่ได้ไม่ปวด ไม่เจ็บไม่ป่วยครับ ครับ
ขอเชิญญาติพี่น้อง
ผม เดี๋ยวรอครับผม
ทางวัดเรา
เอาดอกไม้เอาดอกไม้
บุญและกาย
เอาดอกไม้เอาดอกไม้
ทั้งหลาย
โอเคใส่ซองด้วยทิ้งนุ่นใส่ค่อยๆใส่
เทวดาทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่มีเวรมีกรรมต่อกัน
ครับ ไปโสดครับผม
ต้องอโหสิกรรม
มาตรงนี้มาตรงนี้
อย่าได้มีเวรมีกรรม
เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนนะครับ
ต่อกันเลย พวกเราทุกภพทุกชาติ
นี่ไหว้เสร็จเทน้ำเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับ ครับผม เมื่อกี้นี้ไปถวายสังฆทานตรงนู้นครับ เสร็จแล้วก็เราก็มาเทน้ำ มาวางอันนี้ครับ โอ้โหนี่คนที่รออยู่ นะครับคนที่รออยู่ครับ เนี่ยเราก็เสร็จแล้วก็วางครับผม
ตอนนี้ก็เวียนมา
วันนี้เราจะได้อิ่มบุญแน่
ออกแล้ว ตอนนี้พระเศรษฐีก็จะมีคน ยังไงก็ขอเชิญนะโยมยังมีน้ำ
ไปเลยครับ
ให้กับ
ผม
ญาติโยมที่มา ทำบุญกันในวันนี้โดยโรงทานของวัดทวีการนันท์ก็มีน้ำร้านอิ่มบุญ
ครับ เดี๋ยวค่อยทีหลังก็ได้เดี๋ยวค่อย
นะเป็นผู้ ให้ความอุปถัมภ์
มาเที่ยวครับผม
นะ ถ้ายังไงขอเชิญนะโยมนะ
มาทำบุญ มาทำบ
แล้วยังมีขนมครก
ุญ ครับผม
ยังเหลือขนมครกอยู่
โอเค ว่าที่นี่น่าจะให้อาหารปลามั้ง โอเคมาทำบุญ มาทำบุญด้วยกันเนี่ยนี่
แล้วเรียบร้อย ถ้วย เหลือขนมครก
หยัดเลยครับผม
ยาวต้มตรงนี้
เราไม่จะไปให้อาหารปลาครับ เนี่ยปลาก็ดูดนมไปเนี่ย นี่คอยดูนะ เดี๋ยวปลาจะมาเยอะเลย นี่มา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 นี่ มานี่เจ้าหนูนี่นี่นี่มาดูนี่มาดูนี่อ่ะ มาโอ้โหยางกระดุดแล้วโอ้ยนี่มือเราไม่ใช่ไอ้เนี่ย นี่นี่นี่โอ้มาคนละทีสองที มามามา มา คนละทีสองทีครับผม ยังเยอะเลยยังเยอะโอ้โหดูดกันยังแรงเลยโอ้โห โอ้โหดูดกันยังแรงโอ้โหดูได้ยินเสียงดิ ปุ๊บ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 เลย เดี๋ยวถ่ายข้างหน้านะพี่ อ้าวเสร็จแล้วอ้าว
เอาไปถ่ายข้างหลัง
เดี๋ยวถ่ายนี่ก็ได้อ่ะ นี่แฟนผมตาแฟนผม ครับแฟนผม ดูดิกินยังเมามันเลย <laughs> คนละทีสองทีบุกบอกบุกบอกบุก
ถ่ายของเขา เด้อเราจะตักเหรอ
อยู่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ไปเลยเราจะไปถ่ายรูปกัน ไปชมรอบฝั่งนี้
ที่เราได้ทำกันอย่างนี้ทุกปี ก็นี่แหละเป็นที่น่ายินดีของชาวไทย
เดี๋ยวไปชมฝั่งนี้
หรือว่าโยมจะเป็นชาว
ครับ
Myanmar หรือพม่าหรือลาวเราก็เหมือนเปรียบเสมือนเป็นชาวพุทธเหมือนกันนะโยมนะ
ครับผม โน่ นี่ครับผมไปชม นะครับไปชมต่อไป
รอยยงรอกิน
ชมรอบๆวัดหมดเลย ในนี้ก็มีครับ ครับผมมาแล้วก็ ชมให้รอบเลยครับ เดี๋ยวไปลองท้องกินอาหารก่อนกินก๋วยเตี๋ยว โอ้ ไปลองท้องกันครับ นี่ครับอาหารเยอะแยะ นู่น เต่า ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ เดี๋ยวไปซื้ออาหารปลาก่อนดิครับผม ไป ทำบุญก่อน ให้อาหารปลาก่อน
เอานี่เอานี่
เอานี่ดีกว่า นี่ โอ้ ครับผม คนมีเยอะแยะ ครับ ครับ เข้าไปชมข้างในก่อน เอาไหว้ก่อนเดี๋ยวค่อยให้อาหารครับ นี่ ไอ้หวายเยอะแยะปลาสวาย เดี๋ยวมาไหว้ก่อนเดี๋ยวไหว้กันดิ นี่ลมดีอ่ะ ค่อยๆเท นี่เดี๋ยวมาโน่นโน่นโน่นมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหมึงดูดิ โอ้โหโคตรใหญ่เลยดูดิ โอ้โหปลาดุกนะตัวขนาดนี้เนี่ยเลย ปลาดุก นู่นนู่นปลาดุกปลาดุก ดูนี่ปลาดุกปลาดุกโอ้โห หัวเนี่ยขวามเนี่ยเลย ปลาสวายยายไม่เป็นไรแล้วเนี่ยมีขาวๆด้วยปลาสวายโอ้โห ปลาดุกนี่ตัวยังใหญ่เลย อันนั้นปลาสวายสีขาวเคยเห็นปะล่ะ น่าจะปลาบึกมั้ง นี่ปลาดุก ปลาดุกใหญ่ยังกับปลาสวายอ่ะ ครับวันนี้มาทำบุญเนี่ย ทำบุญให้อาหารปลาอย่างที่ปลาอิ่มอย่างที่ปลามีความสุขขอให้เราได้ มีความสุขขอให้อิ่มยังปลาอิ่มนะครับ โอ้โหปลาดุกทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ยที่เราให้อาหารนี่ปลาดุกเยอะ ของที่พวกเขาให้นั่นนะมันมีแต่เต่ากับปลาสวายนี่ปลาดุกเยอะ ครับ เดี๋ยวไปทำบุญ ฝั่งนู้นต่อครับผม ไปต่อไปต่อ ทำบุญไปเรื่อยๆครับ วันนี้เอาให้อิ่มเต็ม ไอ้นี่เลยบุญ ไปต่อไปต่อ
กินอะไรเนี่ย
กินนี่แหละมั้ง กินก๋วยเตี๋ยวนี่แหละไม่ต้องไปเรื่องมากหรอก ลองท้องไปก่อนเดี๋ยวขออภัยกินก๋วยเตี๋ยวกันครับ
ตรงไหน500น่ะเรียกมา น้องคะ เท่าไหร่จ๊ะ อันนี้น้ำซุปด้วยค่ะ 109 บาท
ลองทองเสร็จแล้วก็ ไปทำบุญต่อเดินเล่นต่อครับผม ครับ นี่ครับ ครับผม <coughs> เดี๋ยว เดินเล่น ก่อน นี่ครับแผนที่ ความกว้างในวัดเนี้ย ครับผม ไปชม เนี่ยเฮ้ยไปไหนอะ เนี่ยยังไม่ได้เข้านี่ ครับผม อ๋อตรงนี้ตรงที่เด็ก
นั่นเขาถวายด้วยข้างใน
เล่นกัน กุญแจรถเอาไว้ป่ะ
ก็บอกอยู่นะเอามาตอนเอามานะ
โอเค เอามาเขยาวมาเขยาวส่งเคราะห์ไป
सर्वविद्या दक्षकन्या दक्षयज्ञ।
च मातङ्गी
นี่ครับ
मतङ्गमुनिपूजिते।
เราจะได้ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยๆเขย่าครับผม
ब्राह्मी माहेश्वरी चैव कौमारी वैष्णवी तथा चामुण्डा चैव वाराही लक्ष्मी च दुर्गाकृतिः।
ครับ จับ
विनोत्कर्षिणी ज्ञाना क्रिया विद्या च बुद्धिदा बहुला बहुला प्रेमः सर्ववाहनो वाहनः। शुम्भशुम्भहन्नी महिषासुरमर्दिनी मधुकैटभहन्त्री च चण्डमुण्डविमर्दिनी। सर्वासुरविनाशा च सर्वकामविघातिनी सर्वशास्त्रमयी सत्या सर्वास्त्रधारिणी तथा। अनेकशस्त्रहस्ता च
ได้มาแล้วครับ
अनेकास्त्रधारिणी
เบอร์อะไรอะ
कुमारी चैककन्या च कैशोरी
เบอร์9เบอร์6 อ่ะเนี่ย เบอร์6ใช่ไหม
अप्रौढा चैव प्रौढा च वृद्धमाता फलप्रदा
ฮะ เบอร์6แล้ว นะ
महोदरी मुक्तकेशी घोररूपा महाबला।
เบอร์16เหรอมันต้องดูอย่างงี้19
काली विष्णुमाया शिवदूती भवानी च
19 19 19 14
अनन्ता परमेश्वरी
15 16 17 18
कात्यायनी च
19หมดพอดี
เออมันหมด
प्रत्यक्षा ब्रह्मवादिनी।
มันหมดพอ
19หมดพอดีเดี๋ยวถ่ายนี่เอา
दुर्गा नाम शतावृत्तं नासाध्यं विद्यते देवी त्रिषु लोकेषु
ครับ มีเรียนเยอะเนี่ยครับผม เดี๋ยวจะสายไปเรื่อยๆครับผม
ไหนๆจะไปแล้ว เอาไว้ให้หลวงตาคิดถึงอีกทีกันโน่นนะวันที่ 14 เดือนพฤศจิกาแล้วก็เจอกันใหม่
สายครับผม
ยังไงก็ขอเชิญนะญาติโยม
2
ที่มาแล้วมารับประทานขนมครกแล้วขนมครกอร่อยอร่อยโยม
ครับ
เดี๋ยววันนี้ขนมครกไม่ได้กลับบ้านหรอกเพราะอะไรรู้ไหม
นี่ครับ
เดี๋ยวมาโป้แป้งมาอีกรอบ
นี่ครับ ใส่ให้ครับ
นะยังไงก็นะ
ใส่ให้ครับ
เดี๋ยวยังไงก็บอกว่าไงสู้เพื่อสุดท้ายเลย นะ เขาเรียกสากใบเถา
ใส่ครับ
นะสากใบเถาสู้ยิบตา
ครับ
นะ หลวงพ่อนี่อายุ100 กว่าเลย
จะมาไหว้ ไปนู่นก่อน เข้าข้างในนู่นก่อนไป ข้างในนี่ก่อน ค่อยเข้าอยู่เว้ย ยังเปิดอยู่ เปิดอยู่ เนี่ยครับ เนี่ยข้างในเนี่ย คนอาจจะเงียบหน่อย ครับ ข้างในเนี่ย งาม นี่ครับหลวงพ่อ ครับ ออกมาจากนี่แล้วก็มาชม นี่ครับ ไปเริ่มจากนี้ก่อน ใส่บาตรครับ ครับ พุทธ ครับ ครับ ไปเรื่อยๆครับผม ครับ ทำบุญนะ ทำให้อิ่มเลย ให้พอ ครับ นี่ใส่ได้ไหม ได้ อันนี้ก็ได้ นี่ก็ใส่ นี่ก็ใส่ ผม ครับ ทำบุญเยอะๆครับผม จะได้เจริญ จะได้รวยครับผม ครับ ใส่ไปหมดเลย เยอะ ตังค์เยอะครับ ใส่ไปรอบเลย ตังค์เยอะ เยอะครับ ใส่ไปทุกที่ครับ ใส่เลยครับ ยังมีเยอะครับผม หมดยัง ยังไม่หมดครับ ครับใส่เลยครับ ใส่ไปเยอะครับผม ครับ ไป ไป ไปต่อ ไปต่อครับ โอเค เดี๋ยวจะกลับแล้วครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ